เสื้อยันนะครับ อธิษฐานจิต อัดพลังพุทธคุณไปสามวันนะครับ ลองดูว่ามีพลังพุทธคุณ บรรจุหรือไม่นะครับ สวัสดีครับผมกรกวีชุ่มจีน วันนี้เราก็กลับมาพบกันใหม่ใน อี พี ที่เจ็ดนะครับการจับพลังพระทดสอบพลังพุทธคุณ ในวัตถุมงคลและ พระเครื่องหรือวัตถุมงคลเครื่องรางอะไรต่างๆนะครับ ก็การจับพลังนี้ก็บอกอยู่เสมอว่าเพื่อเป็นการทดสอบพลังพุทธคุณ ในวัตถุมงคลว่ามีพุทธคุณทางด้านไหนบ้างนะครับเพื่อที่เราจะได้ นำไปใช้ งานหรือนำไปติดตัวเพื่อ ต้องการพลังเสริมทางด้านไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น ป้องกันภัย โชคลาภเมตตานะครับ คงกระพันนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นการ เพื่อเป็นการเสริมกำลังใจนะครับ เป็นเป็นสิริมงคลนะครับไม่ได้ ต้องการให้ไปลองของหรือไปทำอะไรแบบแบบ ท้าทายหรือว่า มั่นใจเกินไปว่าพลังในเหรียญหรือวัตถุมงคลจะช่วยได้ ทั้งหมดนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของคนเราด้วยนะครับ ว่าเราคิดดีทำดีพูดดีไหม พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จะได้ มาเสริมช่วยอีกทีนึงนะครับแต่ถ้าเราคิดไม่ดีทำไม่ดีแล้วก็จะหวังพึ่งตรงนี้อย่างเดียวผมว่ามันก็อาจจะ ไม่ได้ผลเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลองพิจารณาดูเอานะครับ ครับวันนี้เราก็เตรียมมาสามอย่างเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรามาลองดูก่อนแล้วก็ ค่อยเฉลยทีละ อย่างนะครับว่าเป็นอะไรนะครับมาจากไหนขออนุญาต ท่านที่เป็นเจ้าของในการจัดสร้างด้วยนะครับแต่ละรุ่นแต่ละเหรียญนะครับ เราก็ไม่ได้ทำเพื่อที่จะ ทำให้ชื่อเสียงของท่านเสียหายหรืออะไร คือเราต้องการมาเช็คพลัง ว่ามีพุทธคุณทางด้านไหนบ้างเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ เราจะมาเริ่มกันที่เหรียญนี้ก่อนนะครับ โอเคครับเราจะมาเริ่มกันที่เหรียญนี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับขออนุญาตครูบาอาจารย์ นี่นะครับ สุดยอด เหรียญนี้ก็ มาเต็มร้อยเหมือนเดิมครับจับมาไม่เคยพลาด นะครับ เหรียญนี้นะครับเดี๋ยวบอกนะครับว่าเป็นรุ่นไหน เดี๋ยว ก่อนอื่นก็ขอ ใส่เฟอร์นิเจอร์ก่อนนะครับ นี่เหรียญพระเจ้าตากนะครับ พระเจ้าตาก นะครับ ที่สำนักสงฆ์เขากระจามนะครับ จันทบุรี นี่นะครับ พระเจ้าตากนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็ เมื่อกี้ก็มีนะครับ ภูมิเทวดาครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็ คงกระพันเมตตาป้องกันภัยการคุณไสย โชคลาภนะครับแล้วก็ รักษาโรค ปัดเป่า สิ่งไม่ดีนะครับสิ่งชั่วร้ายหรือทำน้ำมนต์ในการรักษาโรคได้นะครับนี้ สุดยอดอีกเหรียญหนึ่งนะครับพระตากถ้าใครสนใจก็ลอง ไป ติดต่อที่สำนักสงฆ์ได้นะครับจังหวัดจันทบุรี ไม่รู้ว่าท่านยังมีอยู่หรือเปล่านะครับองค์นี้เหรียญนี้ สุดยอดถือว่ามาเต็มครับพุทธคุณ พุทธคุณเรียกว่าครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็แรงด้วยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองลองดูนะครับถ้าใครสนใจรูปนี้ก็นี่น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วหรือเปล่า เนื้อตะกั่วแหละข้างหลังเป็นตามหาเดชนะครับตามหาเดช โอเคครับผ่านไปอีกหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองอันนี้กันบ้างนะครับอันนี้จะเป็นสีผึ้งนะครับ ไม่เคยเจอสีผึ้งลองไม่เคยลองสีผึ้งลองมาลองดูกันบ้างนะครับ เป็นสีผึ้งเดี๋ยวบอกที่ไหน ลองพลังดูก่อนนะครับ โอ้ โอ้ โอ้นี่ก็ ก็อีกเหรียญหนึ่งครับ มาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นกันครับ ก็มีภูมิเทวดาครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็ อะไร เมตตาเมตตานะครับแล้วก็คงกับคงกระพัน คงกระพันแล้วก็ อันนึงอะไรนะ ป้องกันภัยครับ ป้องกันภัย สุดยอดครับสมก็เป็น อ่า นี่นะครับ สีผึ้ง ก็น่าจะเด่นเรื่องเมตตานะครับเมตตา เมตตานำมาก่อนนะเมื่อกี้นี้จำไม่ได้ นี่นะครับเป็นสีผึ้ง สีผึ้งชาติพยัคฆ์นะครับนี่ครับเป็นรูป รูปเสือนะครับหน้าเสือเลยครับ หน้าเสือ หลังก็จะเป็น แบบนี้นะครับ สีผึ้งนะครับเป็นตลับสีผึ้ง นี่ก็จะเป็น เปิดนะครับ เปิดมาจะเป็นสีผึ้งนะครับ นี่เลย นี่นะครับสีผึ้ง สีผึ้งชาติพยัคฆ์ ที่ไหนสร้างนะครับเนี่ย ชมรมสีผึ้งหลวงปู่โป๊ะนะครับ อ่ สร้างจำนวนพัน หนึ่งพันกับยี่สิบตลับนะครับถ้าใครสนใจลอง ไปหาดูนะครับ สุดยอดอีกหนึ่งอย่างนะครับ สีผึ้ง สีผึ้งชาติพยัคฆ์ ชมรมสีผึ้งหลวงปู่โป๊ะนะครับ ใครสายสีผึ้งก็ลองหาดูนะครับ โอเคสองอย่างแล้วนะครับ ต่อไป อีกอย่างหนึ่งเป็นอะไร เป็นอันนี้นะครับ เสื้อยันนะครับ เสื้อชมรมเองนะครับ อธิษฐานจิต อัดพลังพุทธคุณไปสามวันนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวลองพลังดูนะครับว่ามี พลังพุทธคุณหรือไม่นะครับคนที่ได้ไปจะได้มั่นใจนะครับ และ คนที่ได้ไปนะครับ เวลาซักก็ อย่าไปรวมกับผ้าอื่นนะครับซักแยกเลยนะครับต่างหาก นะครับ ถือว่า ก็เหมือน ท่าน อ่าก็เหมือนเป็นของศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับ นะครับ เวลาเราใช้หรือเราจะแขวนแล้วก็ อ่าให้ดูเหมาะสมเลยครับตรงที่แขวนหรือที่ อ่า ที่เก็บนะครับ ต้องวางไว้เหมือนวางของศักดิ์สิทธิ์นะครับเก็บแบบนั้นนะครับจะเป็นแขวนไว้ก็ได้นะครับ อย่าไปอ่าให้วางให้แยกต่างหากนะครับการซักก็ซัก ต่างหากแยกซักนะครับ พลังพุทธคุณจะได้ ไม่เสื่อมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นรูป เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าตากนะครับก็ ควรที่จะ ดูแลอย่างดีนะครับเสื้อนี้ก็ ควรที่จะดูแลอย่างดีนะครับเหมือนพระพุทธรูปเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวเราลองมาลองดู นี่นะครับ ลองดูว่ามีพลังพุทธคุณ บรรจุหรือไม่นะครับ ใช้มือนี้นะครับในการ สัมผัสพลัง สุดยอดครับสุดยอด อันนี้ไม่ได้เป็นการ อวดอ้างหรืออะไรสักอย่างนะครับ นี่เป็นการสัมผัสที่เราสัมผัสได้จริงๆนะครับไม่ได้เป็นการแกล้งหรือเป็นการแสดงอะไรนะครับ ก็มี พลังแห่ง ครูบาอาจารย์นะครับเทพเทวาภูมิเทวา แล้วก็ เมตตานะครับเมตตาเลยครับเมตตาแล้วก็ ป้องกันภัย ป้องกันภัย คงกระพันโชคลาภนะครับ โชคลาภแล้วก็ รักษาโรคป้องกัน แล้ว คือทำน้ำมนต์ได้รักษาโรคได้เลยครับแต่อันนี้ก็คงทำน้ำมนต์ไม่ได้ครับเพราะเป็นเสื้อนะครับนอกจากก็คือใส่แล้วก็คือ จะป้องกันสิ่งไม่ดีเข้าตัวกันคุณไสยกันอะไรพวกนี้ ก็ อยู่ที่ความเชื่อนะครับว่า เราก็ ผมก็ บอกได้ตามที่สัมผัสได้นะครับตรงนี้ ก็มี ถือว่าครบนะครับครบ ครบเลย พุทธคุณครบนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการอวยเสื้อตัวเองนะครับ เป็นพลังที่เราที่เราสัมผัสได้นะครับตรงนี้ นะครับ สุดยอดนะครับ ใครใส่ไปก็ถือว่ามั่นใจนะครับ แต่ไม่ใช่เราเอาไปลองนะครับลองของการลองพุทธคุณเนี่ยมันมักจะ ไม่ได้ผลนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็มียันนะครับ ถือว่าเป็นของ ศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับเราเราจะดูแลรักษาแล้วควรจะมัน ใส่ใจหน่อยนะครับอย่าไป วางมั่วตัวนะครับ นี่ก็เป็น ตราชมรมนะครับ อันนี้คนที่ได้ไปก็ถือว่า อ่า โชคดีครับที่ได้ร่วมจองกันมานะครับ ส่วนคนที่ สนใจอยากจะได้นะครับตอนนี้ก็ยังมี มีที่คนจองแล้วไม่จ่ายตังค์ ก็มีนะครับมีอยู่ประมาณสี่ อ่าห้าหกตัว นะครับทั้งแขนสั้นแขนยาวแต่ไซส์ก็จะมีแค่ L กับ เอ็กซ์ แอล นะครับต้องสอบถามมาก่อนนะครับว่า จะเอาไซส์ไหนนะครับ ไซส์ใหญ่กว่านี้ไม่มีครับต้องต้อง ต้องดูจำนวนก่อนครับเราก็สั่งทำอีกทีนะครับ นะครับทดสอบมาก็ประมาณนี้นะครับ แท้แต่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับผมก็ ไม่ได้เคยโกหกใครนะครับคือสัมผัสได้ไงก็ ก็บอกอย่างนั้นนะครับแล้วแต่คนจะเชื่อนะครับ ครับวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็แล้วแต่คนที่ ไม่เชื่อเราก็ไม่ว่ากันนะครับก็ดูไว้เป็นเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับการจับพลังพระทดสอบพลังพุทธคุณ โอเคครับสวัสดีครับ